สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าอยากสิมาแชร์ความรู้สึกให้คนอื่นเขาฮู้นำนะ พอดีมีเวลาว่างนิดนึงนะคะ ก็คือว่ามานั่งเบิ่งเฟซ เช็คเฟซนิดนึง มีโพสต์ขึ้นมาอีกแล้วเรื่องการทารุณกรรมเด็กน้อยนะ ที่เลี้ยงอยู่ในโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอิหยัง มันบ่มีมันสมองกันคักแน่เนาะ พวกที่รับเข้ามาสอนเด็กน้อยนักเรียนแหม พวกที่รับมาเบิ่งดูแลเด็กน้อยนักเรียน พวกอนุบาลจั่งซี้ มันทารุณกรรมเด็กน้อยนะ เห็นแล้วก็รู้สึกมันหดหู่จิตใจอะ มันเอาสมองส่วนไหนมาคิด เอาแบบ มันมีสติกันบ่นั่น บ่คิดถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกเจ้าของสิเป็นจั่งใด เอาตีนเหยียบตีนเขี่ยมั่ง ตบหัวตบหางเด็กน้อยเนาะ มันก็เจ็บหั้นตั่ว เอ้า ผู้ไปฝากเลี้ยงเพิ่นก็อยากให้เบิ่งให้เนาะ ก็ต้องดูแลให้มันดีๆ บ่แม่นว่าสิไปตีไปฆ่า ก็ซ่อยๆ กันแชร์ ซ่อยๆ กันออกความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะ อยากให้พวกไอ้ที่มันเลี้ยงเด็กน้อยอะ พวกที่มันนิสัยแย่ๆ เหี้ยๆ เห็นไหม ห่าฟาดมันนี่ เว้าแล้วกูก็สูนดอก บ่มีความคิดกัน ไล่ออกให้มันเบิดซะเป็นหยัง ก็อยากฝากถึงพวกทางโรงเรียนหรือว่าสำหรับสถานที่เลี้ยงเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้สอบประวัติ สืบประวัติให้ดีๆ ก่อนที่สิรับเข้ามาดูแลเด็กน้อยน่ะ ผู้ใดส่งลูกหลานเข้าไปก็อยากให้แบบว่าดูแลให้ดีๆ บ่แม่นสิมาฆ่ามาตีเนาะ คันซั้นเพิ่นสิให้เลี้ยงให้เฮ็ดหยังเนาะ ห่าฟาดมันนี่ กูเห็นแล้วกูก็สูน ปกติกูด่าบ่เป็นดอกเว้ย ห่าทางมันนี่ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ